ผมเจอบางสิ่งบางอย่างนะอยู่เบื้องหน้าของผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ผมเผ้าลุงลังเลยนะครับ ผมจะเดินเข้าไปใกล้กว่านี้นะ ผมจะไปซุ่มดูนะครับ ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ผมจะบอกว่าผมอยู่ห่างจาก บุคคลปริศนาพอสมควรเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เห็นปะ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ พี่เห็นไหม ผมต้องเงียบๆนะครับ เดี๋ยวเขาได้ยินนะ